พี่ครับ เอา เอาไปกิน
ทำไมอ่ะ
เอาให้พี่อ่ะเห็นมาไกล เอา
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เราไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรใส่ถุงพี่ผมขอถุงไว้พอ
เลย
<laughs> มันมีครีมผมอยู่ ไหนๆก็เห็นขับรถมาแล้วแบ่งกันกิน ตกสนุกสนุกไป
มันไม่ค่อยกัดอ่ะมัน
ไหนดูไหนดู โอ้พอโลแล้ว
อืม
มองเห็น นี่พอโลแล้วโอเค ไปต้มแล้วนะลูกพี่
อืมอ่ะ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ลองดูนะครับ ทำเวลานิดนึง น้ำยังไหลเบาๆอยู่นะครับ โอ้กัดอยู่ครับ ตัวน้อย พุ่งมันขึ้นมาเลยครับ กัดไม่โดน ผมเคยมาตอนน้ำไหลนะครับ เกือบตายจมโคลน โอ้ ไม่โดน เอ้ย ก็ถือว่ากัดนะครับแต่ว่าแบบ ตัวมันเล็กกว่าเดิมเยอะเลยอะ โอ้ เสียงกัดในป่าตัวใหญ่ครับ เออเดี๋ยวไป มันก็กัดนะป่าเนี่ยไม่ใช่ไม่กัดดูดิ โอ้โห ตัวดีด้วยอ่ะ เฮ้ยอ้าว เอ้ยเอา ขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นอ่ะ ตัวดีด้วยอ่ะท่านผู้ชม
ไหน
ยังอยู่ ติดตรงซอกหินอ่ะ น่าจะมีสองขีดแล้วตัวนี้ เอาแล้วครับตากล้องบุกเบิกนะครับ เขาหาแมวกล้องใหญ่มาแบบบ้า ไปเลยนะ มันได้ปลามันต้องกินข้าวเย็นเนี้ย รู้มึงไหม ไปเลยนะมึงจะมองหน้าอีก เออไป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  เร็ว เดี๋ยวหักเงินเดือนแล้วรู้เลยเฮ้ยว่าไงนะ จริงก็มาแล้วไม่ใช่จริง นู่นน่ะ ทำไม มันหลุดเหรอ เอาดันสายขึ้นไปดิเร็วเอาปลาอวดเขา เร็ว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 จะมืด
แหมมาตรงเวลาเนาะ แหมเป๊ะๆเลย
เร็วจริงมึงตัวใหญ่มึงเบลอเลย วิ่งเร็ว อ่ะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวนะจริงมาเดี๋ยวฝากนะจริงตีต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามาจากสิงห์บุรีเลยด่วนมาจากตกปลาเลยเฮ้ยปลานะเจมตัวใหญ่ยังอ่ะ
ใช่เหรอ
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันหักขึ้นคือเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักขึ้นมาก่อนปลาผมครับ
ไม่ใช่ปลานะจริงเหรอ เอาไม่ใช่ปลาผมเหรอ
อุ้ยนี่ท่านผู้ชมนี่กัดเจ็ดเข้ ไซส์สี่ขีดได้นะ สุดยอดฝีมือว่ะตัวนี้ต้มได้เลยสุดยอดครับเดี๋ยวนะจริงรับมือต่อ
ครับ
จะมืดแล้วห้ามแห้วนะเพราะกัดดีมาก พร้อมแล้วลุยไป
บาย
บาย หาผลงานมาให้ได้
ครับ
ไปก่อนมืดเนี่ยกัดหมดทุกจุดเนี่ย
อันนี้กัน
เออเปาว่าไกลลิฟต์แล้วมึงบ้าว่ะ
ผมไม่รู้
มันเคยใช้แต่ลอกมาแล้ว
เนี่ยกัดแล้วน่ะ ยัง ยัง มันกัดทุกไม้แหละ แต่กูคัดไซส์ไงตัวเล็กไม่เอา
โอ้โห
โอ้โหมึงตีไปถึงนู่นเลยเหรอ
มองอะไรของมัน ว่านมุมนี้มันเอามุมนู้นเลย กัดแม่นตัว บัด เรียบร้อยอยู่ไหม
อยู่เอ้าหลุด
ลงเก็บครับ
โอ้
โยนถุงให้มันเลยเดี๋ยวให้มันเดินเก็บ
โอ้โหดูปลา
เตะไว้ก่อนเตะไว้ก่อน
เนี่ยดูปลา
กล้องครับ
ดูปลาก็เหยื่อ
ขึ้นแล้วทำเวลาครับจริงคุยต่อครับ
โอ้โห ตัวเท่าเหยื่อในปลาดูกันต่อครับ โอ้โห
ยาวแล้ว เตะเกินไม่น่าหรอกให้กว้างไหม หน้าหน้ามึงอะ
เนี่ยหน้ามึงเนี่ย
เอาสักสองไม้ที่หน้ามึง ยิ้มปากไว้ยิ้มปาก มึงจะถึงกูได้แล้วมึงเนี่ยเวน ไกลอย่าทำเสียชื่อดิน้อง ปากไว้ คุณควรถอยมาไกลน้ำหน่อยแล้วคุณจะเห็น ไม่ยอมเรียก
นี่ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้ไง ไม่ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้นี่
ถอยมาถอยมา อยู่
ผมเห็นตัวมันอยู่ตรงนี้ไง
ไปต่อ คุยกับกล้องตามคลิป
โอ้โหตัวเท่าใหญ่กะ ลูกหรือเปล่าใช่ลูกไหมนะเจมส์
ก็คือยังไม่เท่าผมนะครับสองตัวน้ำหนักรวมกันยังไม่เท่าของผมเลย
แต่ผมสองแต้มนะ
แต่ก็คุณเอาเบ็ดผมไป ไว้ไว้ไว้ก่อนจะมืดอ่ะผมต้องการปลาหนึ่งโล
ครับ
ถ้าผมไม่เห็นว่าคุณขับรถมาไกลเนี่ยผมไม่ให้คุณยืมหรอก เรื่องเรื่องคุณได้ใช้เหยื่อเทพไง
อ๋อเจ็ดเค
เออใช่ รอดแฮวได้แค่มีเช็ดเค
แหมสุดยอดจริงๆเหยื่อตัวเนี้ย
เนี่ยตรงนี้ไม่กัดก็ไม่รู้จะยังไงละ ช่ หน่อยสิ ที่มันก็แข็งมันจมได้ไง
โอ้ยตอนนั้นมันยังไม่อย่างนี้อุ้ย
อุ้ยใหญ่จริงไง ตามมาเห็นป่ะ
เห็น
ใหญ่นะ work ไปเยอะเลย เอาให้อยู่
โอ้ยโอ้ย
พูดต้อง จะมืดแล้วบอก
โอ้ยวัดบินเลยตัวนี้เจ็ดเคแต้มที่สาม โอ้ยจะมืดละ รีบทำแต้มกัน เดี๋ยวนะเจมส์ขิงอีกว่า ปลาตัวเล็กอืม ลุย โอ้โหไม้ต่อไม้นะ ลูกปลายกันโอ้โห น้ำจะแห้งช่วงนี้ต้องเก็บหมด อืม เราปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ตายน้ำแห้งหมดแล้ว อืมเริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นเหยื่อ โอ้โหวัดบินมาเลย อ้าย แต้มที่ห้าโอ้ย พอได้ขิงกันนะเจมส์หน่อย เขาบอกเห็นเรามาไกลมาจากสิงห์แหม โอ้โห ตีเป็นโดนอะไรไม้ต่อไม้ไอ้บ้า มีเจ็ดเคไหมไม่ผิดไม่หวังไม่ผิดหวังไม่มีผิดหวังอ่ะตัวนี้ อยู่แต่เจ๋วเจ็ดเค มันเริ่มมืดแล้วไม่รู้น้าจะมองเห็นไหม โอ้กัด โอ้ยหลุด ไอ้บ้าเอ้ย มาแล้ว มันจะมาแล้วจิม ฮะอ่ะ อ่ะอ่ะ โอเค มาเจมบอกให้ไปตกอีกที่หนึ่งป่ะ ดูอีกที่หนึ่งจะเด็ดค่าไหน มีแล้วครับ
ได้กี่ตัวครับ
ได้ห้าครับ
ของผมตัวใหญ่นะ
ครับครับครับ
โอ้ ไง
อืม ตัวนี้สวยด้วยเนี่ย
ใช่ผมตกได้พี่ผมตกได้ตัวใหญ่
แล้วตกได้
อืม
ผมตกได้ผมตกได้ก่อนมันมาเอาเบ็ดผมไป
<laughs>
อ่ะวันนี้ก็ได้อยู่สี่ห้าแต้มนะครับมืดแล้ว ตะกล้องมาตกได้สี่แต้มไงครับก็ตัวสวยๆเลยนะครับผลงานเต็ดเข้ยามเย็นนะ ก็ถือว่ารอดแห้วไป เดี๋ยวเราแบ่งที่เหยื่อดีกว่า พี่ครับเอา เอาไปกิน
ทำไมอ่ะ
เอาให้พี่อ่ะเห็นมาไกล
อืม
เอา
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แล้วไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรใส่ถุงพี่ผมขอถุงไว้พอ
เลย
<laughs> มันมีครีมผมอยู่ ไหนๆก็เห็นขับรถมาแล้วแบ่งกันกิน ตกสนุกสนุกไป
อันนี้ไม่ค่อยกัดนะมัน
ก็ผมก็มาที่หลังพี่อีกเนี่ยแป๊บเดียวจะมืดแล้ว
เออ ตรงนี้เหรอที่เดียว
เออฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเอา
เหยื่อลอยไง
ครับผม พี่พอต้มหน่อยครีมครีมไม่ได้นะพี่บอลจับให้ผมพี่อยู่ในถุงอะ
แล้วครีมอยู่ไหนเนี่ย
ดูไหนดู
อืม
โอ้พอโลแล้ว
อืม
มองเห็น นี่พอโลแล้วโอเค ไปต้มแล้วนะลูกพี่
อืมอ่ะ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครีม
พรุ่งนี้มาใหม่เนาะ ตอนมาครับพี่